สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับ หลังหวยออก วันหยุด2วันก็ไม่ได้หยุดเลยนะครับ เมื่อวานก็ มีใครดวงดีบ้างครับ วันนี้จะเอา คลิป2ตัวบนนะครับ ที่มันผ่านนะครับ2ตัวบน9คู่ตรงๆนะครับ ที่มันผ่าน งวดที่แล้วนะครับ เราเริ่มใช้งวดที่แล้ว เป็นงวดแรกนะครับ ซึ่งสถิติผ่านมา11งวดนะครับ สำหรับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ เข้า72ตรงๆนะครับ2ตัวบน9คู่ใช้หลัก10 3ตัวหลักหน่วย3ตัวนะครับ ผลเลขที่ออกคือ501 272นะครับ ข้างล่าง18นะครับ เราก็เข้า72ตรงๆนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำ พร้อมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเรามาทำ2ตัวบน9คู่ตรงๆกันก่อนครับ เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลาย ท่านหลายคนก็ อยากจะเห็นนะครับ แต่เดี๋ยวดูอันนี้ขอทวนให้ดูนิดนึงนะครับ แต่วิธีคิดเราก็บอกกันทุกงวดทุกงวดนะครับ อันนี้แค่ทวนแต่ยังไม่คิดนะครับ หลัก110หน่วยบนแบบคู่คี่นะครับ งวดที่ผ่านมา หลักหน่วยเราได้เลขคู่นะครับ ก็ผลออก272นะครับ เข้าเลขคู่นะครับ หลังจากหลุดไปนะครับ และหลัก10นะครับ หลัก10ก็กลับมาเดิน2งวดแล้วนะครับงวดที่แล้วได้เลขคี่ทำได้เลขคี่นะครับ งวดที่แล้วทำได้เลขคี่ เลขที่ออก272ก็คือเลขคี่นะครับ10หน่วยเราเข้านะครับ อันนี้มาดูหลักร้อยนะครับสูตรหลักร้อยผิดนะครับงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยผิด เดี๋ยวเราค่อยไปทำกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันในคลิปหน้า หรือใครที่ ทำได้แล้วก็ทำไปดูก่อนนะครับ สำหรับ110หน่วยบนแบบคู่คี่นะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำ2ตัวบน9คู่ตรงๆนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วมัน เข้านะครับ วิธีคิด เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะครับทำพร้อมกัน ขอหากระดาษแป๊บนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามา ดูก่อนว่า เราจะใช้ตัวไหนมาทำเป็นแม่สูตรบ้างนะครับ ก็คือใช้รางวัลที่1นะครับใช้3ตัวล่างครั้งที่1 3ตัวล่างครั้งที่3 3ตัวล่างครั้งที่4นะครับ เราก็ งวดที่ผ่านมาเลข รางวัลที่1เลขที่ออกก็คือ5 0 1 2 7 2นะครับ แล้ว3ตัวล่างครั้งที่1คือ306นะครับ และ3ตัวล่างครั้งที่3กับครั้งที่4เนาะ3ตัวล่างครั้งที่3กับ3ตัวล่างครั้งที่4นะครับ3ตัวล่างครั้งที่3คือ4 9 8นะครับ3ตัวล่างครั้งที่4คือ1 2 9นะครับเดี๋ยวเราไป คิด พร้อมๆกันนะครับคิดพร้อมๆกันโดย หลักสิบ ตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มาจากไหนตัวนี้มาจากไหนนะครับ แล้วเราเดี๋ยวไปหาผลพร้อมกันนะครับ ไปหาผลพร้อมกันเลย ว่า งวดวันที่ 16/5 2ตัวบน9คู่จะได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรา นี่นะครับ หาหลักสิบ นะครับหลักสิบก็คือ ใช้หลักพันนะครับหลักพันงวดนี้คือเลข1นะครับ และ หลักสิบบน บวกกัน3ครั้งนะครับคือเลข7นะครับ นี่คือเลขตัวที่1นะครับตัวที่1ที่เราจะเอาไปตั้งไว้ เป็นตัวบวกของหลักสิบนะครับ ของหลักสิบบนแบบ3ตัวนะครับตัวที่1คือ1บวก7 3ครั้งนะครับ อย่าลืมบวกหลักหน่วยด้วยนะ อย่างนี้นะครับ1บวก7บวก3ได้21นะครับ1บวกก็เอาแต่เศษมันมานะครับเป็นเลข1 21คือเลข1 1บวก1เป็น2นะครับแล้วบวกด้วยเลข2นะครับเป็นเลข4นะครับ ตัวตั้งตัวที่1นะครับ ตัวตั้งตัวที่1คือ เลข4นะครับเลข4ตัวตั้งตัวที่1คือเลข4นะครับวบวบแวบหน่อย ก็ ลายตาหรือเปล่า นะครับ จับประเด็นตรงนี้นะครับ 1บวก7บวก7บวก7และบวก2เป็นตัวตั้งตัวที่1นะครับ ตัวตั้งตัวที่1คือตัวนี้นะครับวิธีหาหลัก10บนแบบ3ตัวนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2ก็จะมาจาก การใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยครั้งที่1 3 4นะครับ หลักร้อยครั้งที่1เลข3บวกด้วย เลข5คงที่ คือก็เท่ากับ ตัว ต่อไปคือ ใช้หลักร้อยครั้งที่1นั่นเองนะครับหลักร้อยครั้งที่1คือเลข3นะครับบวกเข้าไป แล้วบวกด้วยเลข5คงที่นะครับเลข5คงที่เท่ากับ เรามาหา หลัก10บนแบบ3ตัวกันนะครับ4บวก3เท่ากับ7บวก5เท่ากับ12นะครับเอาเศษมาวางนะครับ วาง ได้2นับเพิ่มไป3แต้มนะครับเท่ากับ5นับเพิ่มไปอีก1แต้มเท่ากับ6นะครับ สำหรับสูตรนี้หลัก10นะครับเราก็จะได้หลัก10บน2 5 6นะครับ2 5 6แล้วก็วางไว้ เลข2นะครับ3แถวนะครับหลัก10เลข5 3แถวเช่นกันนะครับหลัก10เลข6 3แถวเช่นกันนะครับหลัก10เราคิดไปพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าผมคิดผิดพ่อแม่พี่น้องคิดถูกก็ เอาตามอันที่ถูกนะครับลองทวนกันดูนะครับ สำหรับ วิธีคิดหลักหน่วยนะครับวิธีคิดหลักหน่วย วิธีคิดหลักหน่วย บนแบบ3ตัวนะครับ เลขตัวที่1นะครับเลขตัวที่1เราไปดูนะครับเลขตัวที่1ได้มาจากการใช้ หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนคือเลข2นะครับเลข2บวกด้วยหลักหน่วยบนก็คือเลข2นะครับแล้วบวกด้วยหลัก10 3ตัวครั้งที่1คือเลข0นะครับนำมาบวกกันนะครับ นำมาบวกกันได้2บวก2เป็น4บวก0เป็น4นะครับ ตัวที่1นะครับ เท่ากับ4ตัวที่2มาจาก การที่เราใช้ หลักร้อยครั้งที่3นะครับคือเลข4ครับบวกด้วย หลัก10ครั้งที่3 2ครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่4 1ครั้งนะครับ เรามาบวกกันนะครับ4บวก9เป็น13 13บวกอีก9เป็น22นะครับ22บวกอีก9เป็น21ดึงเศษมาวางนะครับ ตัวที่2คือเลข1นะครับ ส่วน เลข ตัวนี้นะครับคือเลขคงที่นะครับเลขคงที่ก็คือเลข2นั่นเองครับ เราไปหาผลหลักหน่วยงวดวันที่ 16/5 นะครับ 16/5 ก็จะได้4บวก5 4บวก1นะครับ4บวก1เป็น5บวก2เป็น7นะครับ7ให้นับเพิ่ม2แต้มเป็น9นับเพิ่มอีก2แต้มเป็น1นะครับ สำหรับหลักหน่วยงวดวันที่ 16/5 นะครับหลักหน่วยแบบ3ตัว 16/5 นะครับ ก็คือ791นะครับสูตรนี้อ้างอิงด้วยสถิตินะครับ ใช้จริงงวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับ จากสถิติ ย้อนหลัง11งวดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆเป็นงวดที่12นะครับ ก็สรุปคือสูตรนี้เดินมา12งวดติดนะครับแบบตรงๆแต่เรามาทำกัน ดูสถิติย้อนหลังแค่ 3-4 งวดนะครับจากงวดวันที่ 16/3 นะครับเราทำได้90 92 94 20 22 24 30 32 34นะครับงวดวันที่ 16/3 เลขมันก็ออก 890422 นะครับ ก็ปรากฏว่าก็เข้า22นะครับเข้า22ตรงๆนะครับ งวดวันที่ 1/4 มาทำได้38 30 32 68 60 62 78 70 72นะครับ ผลเลขที่ออกก็คือ472 270นะครับก็เข้า70นี่นะครับตรงๆนะครับ70งวดวันที่ 16/4 นะครับ 16/4 เราก็ทำได้57 59 51 87 89 81 97 99 91นะครับ เลขที่ออกก็คือ100787นะครับก็เข้า87ตรงๆนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเสียดายนะครับมันไปชนกับเลขดังเขาชนกับ หวยเจ้าแม่ ไปชนหวยกับเจ้าแม่เจ้าพ่อเขานะครับมันก็เลย หาที่ซื้อไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ซื้อตามเว็บตามอะไรได้นั้นก็ดีใจด้วยนะครับ งวดที่ผ่านมาเราทำได้72 74 76 02 04 06 12 14 16นะครับ เลขที่ออกก็คือ501 272นะครับก็เข้า72ตรงๆนะครับ สำหรับงวดถัดไป งวดที่จะถึงนี้นะครับงวดวันที่ 16/5 นี้ครับ หลัก10เราทำได้2 5 6นะครับ2 5 6หลักหน่วยเราทำได้7 9 1นะครับเราไปจับคู่กันไว้นะครับ ก็เป็น27นะครับ29นะครับ21 57 59 51 67 69 61อันนี้เราไปลุ้นกันต่อนะครับ ให้มันเป็น เดินต่อไปอีกยาวๆนะครับจะยาวแค่ไหนอันนั้น ไม่มีใครทราบนะครับไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ สำหรับสูตร2ตัวบน9คู่ตรงๆนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าตรงจริงๆนะครับเข้าตรงจริงๆ สำหรับงวดต่อไปนะครับงวดวันที่ 16/5 นะครับ รอฟังผลพร้อมกันนะครับลุ้นกันลุ้นให้มันสูตรมันเดินต่อนะครับ จะตรงหรือจะกลับก็ขอให้มันเดินต่อนะครับ สำหรับ สูตรนี้ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปเก็บไว้ชนกับอาจารย์นักคำนวณท่านอื่นดูนะครับ ว่า จะเลขตัวไหนที่มันจะไป ตรงกับอาจารย์นักคำนวณท่านอื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากแนวทาง2ตัวบนสูตร นี้ใช้เป็นงวดที่2นะครับใช้จริงเป็นงวดที่2นะครับ สำหรับวิธีทำก็ เราก็มาทำให้ดูกันแบบสดๆแล้วนะครับ สถิติ ก็ ทำกับย้อนหลังดู เองแล้วกันว่ามันเข้ามา12งวดติดจริงหรือไม่นะครับ เข้าแบบตรงๆนะครับ ก็อย่างที่ บอกไว้นะครับงวดที่แล้ว10หน่วย110หน่วยคู่ขี้ หลักร้อยมันผิดนะครับ สูตรหลักร้อยมันผิด เดี๋ยวเราก็ คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันจะได้สูตรหลักไหนจะได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ และสำหรับ เด่น บน สูตรนี้นะครับเพิ่งใช้งวดที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าเข้านะครับเลขออก272นะครับ272เข้าเลข2นะครับเข้าเลข2นะครับ เดินที่หลักร้อย4งวดติดนะครับ รู้สึกว่า จะผ่านดู3สูตรนะครับ3สูตร สูตรนี้ก็เข้าเลข2นะครับ2สูตรนี้เข้าเลข2 2สูตรชนกัน1 2 3นะครับ เลขออก272นะครับ272เดี๋ยวเรา มาดู2สูตรนี้ก่อนนะครับ2สูตรนี้เลย วิธีคิด ก็จะใช้สูตรนี้จะใช้ 16/5 นะครับ 16/5 คิดกันไปพร้อมกันนะครับ วิธีคิด เลขตัวนี้ นะครับเลขตัวนี้ก็จะมาจากหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบน หลักร้อยบน หลักร้อยบนคือเลข2นะครับ บวกด้วย หลัก10ครั้งที่1คือเลข0นะครับหลัก10ครั้งที่1คือเลข0ผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ เท่ากับ2นับเพิ่มไปอีก1แต้มเป็น3นับเพิ่มอีก1แต้มเป็น4นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ ก็จะ เลขตัวนี้ ตัวแรกนี้นะครับ ก็จะมาจากการที่เราใช้ หลัก ร้อยบนบวกหลักหน่วยบนนะครับหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ หลักร้อยบนนะครับบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะ ออกมาเป็นหลักร้อยบนคือเลข2หลักหน่วยบนคือเลข2เป็น4บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลข8 4บวก8เท่ากับ12นะครับ4บวก8เท่ากับ12วางเลข2นะครับแล้วไปบวกด้วย เลขตัวที่2นี้ครับเลขตัวที่2นี้ก็จะมาจาก เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ ผมเขียนไว้เองผมก็ดูไม่ชัดเองนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกัน7ครั้งนะครับตัวนี้หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกัน7ครั้ง สามตัวล่างครั้งที่หนึ่งก็เลข0นะครับบวกกัน7ครั้งก็เท่ากับ0นะครับ0บวกกัน7ครั้งเท่ากับ0แล้วบวกด้วยเลข3คงที่นะครับ ก็สูตรนี้ก็จะได้เด่น นะครับ5ผลลัพธ์ได้นับเพิ่มไปทีละแต้ม6 7นะครับ สูตรนี้สำหรับงวดนี้ไม่ชนนะครับสำหรับงวดนี้ไม่ชนกันนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ดูว่าสูตรมันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับเราไปดูอีก สูตรนี้นะครับสูตรนี้วิธีคิดก็จะ จด เยอะหน่อยนะครับ เราก็มาตั้งกันเลย ตั้งจาก ใช้ รางวัลที่1 3ตัวล่างครั้งที่1 3ตัวล่างครั้งที่3และ3ตัวล่างครั้งที่4นะครับ เรามาคิดพร้อมกันนะครับว่าเราจะได้ผลเลขมาชนกัน ตัวไหนนะครับ รางวัลที่1 5 0 1นะครับ2 7 2 3ตัวล่างครั้งที่1 3 0 6นะครับ3ตัวล่างครั้งที่2 0 1 8นะครับ3ตัวล่างครั้งที่3ขอโทษทีนะครับอันนี้ผิดครั้งที่3ครั้งที่3คือ4นะครับ4 9 8นะครับ4 9 8ใช้ครั้งที่1ครั้งที่3นะครับและครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4ครั้งที่4คือ1 2 9ครับ1 2 9มาหาเลขตัวแรกนะครับเลขตัวแรก นะครับก็คือ หลักพัน บวกหลักหมื่นนะครับบวกหลักพันนะครับบวกด้วยหลักหน่วยนะครับเป็นเลขตัวที่หนึ่ง ก็0บวก1บวก2นะครับเท่ากับ3นะครับ เท่ากับ3 16/5 นะครับ ตัวตั้งตัวที่1คือเลข3นะครับ เลข3แล้วบวก ส่วน ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็จะใช้ หลักร้อยครั้งที่1นะครับ บวกกับหลัก10ครั้งที่3 9บวก3บวก9เท่ากับ2นะครับอันนี้ไปบวกกัน เราก็ได้ เลขตัวที่2นะครับ2 9บวก3เท่ากับ2ไปดูตัวที่3ที่มาของตัวที่3นี้นะครับที่มาของตัวที่3นี้ก็คือ ใช้หลัก10ครั้งที่4นะครับบวกกัน5ครั้งนะครับ ก็จะได้0นะครับ เพราะว่าครั้งที่4คือ1 2 9นะบวก2บวกกัน5ครั้งก็เท่ากับ0นะครับ0บวกเลข1คงที่นะครับก็3นะครับ3บวก2เท่ากับ5บวก1เท่ากับ6นะครับ ได้6 1 2เหมือนเดิมนะครับสูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับเราไปจับ3สูตรชนกันดูนะครับ มีเลขอะไรชนกันบ้างนะครับ สำหรับ เด่นสูตรเด่นบนแบบ3ตัวนะครับ2สูตร สูตรที่1ได้2 3 4สูตรที่2ได้5 6 7นะครับ สูตรที่3นะครับได้6 1 2นะครับ สำหรับงวดนี้มันก็จะมีเด่นอยู่2ตัวคือ เลข6กับเลข2นะครับเลข6กับเลข2แล้วก็ไป ติ๊กติ๊กไว้นะครับกับสูตรนี้ ถ้ามันเดินนะครับก็คือ เลข6กับเลข2นะครับ เลข6กับเลข2ดูกันไว้2แถวนี้ก่อนนะครับดู2แถวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู สูตร110หน่วยบนแบบคู่คี่นะครับแล้วก็ผมก็จะหาสูตรอื่นๆเข้ามาผสมผสานกันอีกนะครับก่อนที่จะไปสรุปกัน นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ทำออกมาน้อยคลิป เพราะเวลาไม่ค่อยมีนะครับเวลาไม่ค่อยมี ก็ ทำน้อยแต่ถ้าเข้ามันก็น่า ชื่นใจนะครับ ทำมากไม่เข้า ยิ่งทำเยอะมันยิ่งทำให้ คนคิดคำนวณเขวนะครับ ก็จับ ชุด วัดใจกันทีหลังนะครับสำหรับ คลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวฝากนี้นิดนึงนะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันหลังจาก ลงคลิป ทำ บนเสร็จก่อนนะครับทำเลขบนเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมไป ค่อยทยอยทำ2ตัวล่างให้นะครับ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาก็มีเข้า2สูตรนะครับเป็น12คู่กับ4คู่เมื่อสักครู่นี้ครับที่ให้ดู สำหรับ นี่นะครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้2ตัวล่าง อันนี้12คู่นะครับเข้าตัวกลับมา งวดวันที่ 16/4 งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับอันนี้เอามาให้ดูเรียกน้ำย่อยเฉยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากแนวทางนะครับฝากแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้นำไปพิจารณา เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับ เผื่อใครอยากจะได้เร็วแล้วเอาไป หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ สั่งลอตเตอรี่หรืออะไรไว้นะครับก็ จะทำให้ดูตามนี้ก่อนนะครับส่วน แต้ม10หน่วยงวดที่แล้วผิดนะครับมันไปออกตัวกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาจับ พร้อมกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำแต้ม10หน่วยบน แต้ม110หน่วยบนและ110หน่วยบนคู่คี่นะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณากันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ากดมาติดตามกดชมกด คอมเมนต์ ให้เป็นกำลังใจนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับจะได้มีแรงและกำลังใจทำคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นทางเลือกอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ